สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆพี่น้องสุผู้สุคน เมื่อนี้ก็พามาเข้าครัวอีกละ เอาอันนี้ต้มน้ำ แต่ว่าหม้อข้างๆคือหยังค่ะ นี่ เป็นน้ำยา ปลานะคะ น้ำยาปลาใส่ปลานะคะใส่ปลาเด้อค่ะเด้อ สีสันอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ปลานี่เน้นๆนะเจ้าค่ะ เน้นปลา อันสิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้เลยเจ้าค่ะ นี่ วันนี้ มื้อนี้จัดเบาๆค่ะ แค่ครึ่งโล นะ มื้อนี้จัดเบาๆแค่ครึ่งโล อันก็สิเป็นเครื่องอัน ต้นหอมผักชีเด้อจ้าเด้อ นะ บาดนี้พี่น้อง เอาวันนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้า เสร็จยังบ่ทำข่อยมัวแต่เมาบ่อยู่พี่น้องผักก็ยังบ่ได้เตรียมอยู่ผักยังบ่ได้เตรียม ผักก็มีหลาย แต่ว่าเมนูตอนแรกที่จะทำคืออะไร แกงอ่อมเพราะว่าหยังมีผักชีลาว <laughs> เปลี่ยนใจค่ะเปลี่ยนไปเป็นมาผักชีลาวก็แก้ม ได้เนาะ นะ นะ บ่ต้องมโนนะคะเฮ็ดกินเองมือก็ล้างนะคะโอ้ยใส่ลงไป ถ้าเป็นบ้านหนูอีหลีนะทางสุรินทร์นะคะ ตาเหลียนจะทำให้กินแบบนี้ น้ำยาป่าใส่ปลาแดกค่ะแต่ว่าใส่กะทิแต่ว่า บังเอิญกะทิข่อยเบิด กะทิข่อยเบิดค่ะ พร้อมนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็ให้เพิ่นนั่นนี่ก่อนเด้อ ไป บาดนี้ อัน ผู้ใดสิตักสองชิ้นสามชิ้นก็บ่ว่านะคะ แต่ข่อยน่ะ <laughs> ตรงนี้ก็กินผู้เดียวเบิดเด้ เออ มื้อนี้ข่อยก็มัวแต่นั่งเม้ามอยนะ ส่วนน้ำนี้ที่ว่าตั้งไว้อะไรเราจะต้ม เส้นนะคะรอน้ำเดือดค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ต้มเส้นเพราะว่า หนูบ่มีเส้นสดนะคะหนูจะมีแต่เส้นแห้งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ต้องลด เพราะว่า เราจะ นี่ไง ปลาอีหลีเลยมื้อนี้ปกติน้ำยาปลาข่อยนี่ จะต้องมีแบบว่า <laughs> กะทิใส่น้ำ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ต้นหอมผักชีไว้ใส่ทีหลังเอา เครื่อง เน้นเครื่องอยู่ สีอาจจะไม่สดใส แต่ว่า เนาะ แซ่บสำหรับข่อยละอะ สูตรไผสูตรมันล่ะพี่น้องนะคะ หอมห่วยๆ อยู่นี่ หอมเครื่องแกง เนาะ หิวแล้วเด้บัดนี้ <laughs> ตอนแรกก็มัวแต่นั่งฝอยอยู่ เออ ข่อยบ่อยากให้ไก่มันแตกแบบอันนี้แหม ข่อยอยากให้มันแบบว่า โอ้ย นั่น น้ำก็เดือดแล้ว เส้นข่อยอยู่ไสบัดนี้ พี่น้อง ข่อยไปหาเส้นก่อนเด้อ